นี่มันถ่ายขึ้นได้ แนนได้ร้องกรี๊ดเลย
แนมจะร้องไห้ไหมไม่ได้ร้องกรี๊ด จะหมุนหรือเปล่า
แนนจะร้องไห้เหรอ
อย่าไปกดดัน
มันขึ้นแบบไม่รู้ตัวเว้ยมึงดูดิเดี๋ยวมึงดู มึงดูดิ
หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ จบที่บอก เครียดตอนนี้แหละ จะขึ้นเมื่อไหร่วะ สุดให้มันตึงพอมันตึง
ตอนนี้เต้นแรงตอนหน้าจะไม่เต้นแน่
ซ้อมร้องไปก่อนเลย
นั่นแหละแนนอัพปากเลย
เตรียมรับลม
ดังๆแนนแนนกรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆ หนึ่งสองสามกรี๊ด
เฮ้ยมันจะไปกดดันทำไมวะเนี่ย เสียงดีเสียงดี
เสียงดีมาก
เสียงแดง
เกือบหมุน
ขาหงิกเลย ขาชี้เลย ขาชี้
ตอนนี้ตรงอย่างเดียว
สวัสดีหนูกลับมาแล้ว
ต้องทรมานตัวเองขนาดนี้
น้ำอะไรหยดลงมาหยดแล้ว
เสียทรมานก็ทรมาน
คือความทรมานของเรา
คือจังหวะมันเบี่ยงอะขา